เก็บบันทึกไว้ค่ะ หวังว่าจะไม่โดนช่างเทนะคะ หยุดงานไปสิบวันแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับเสาร์อาทิตย์ออกก็แปดวันค่ะ บอกว่าป่วยค่ะ ก็รับฟังค่ะ แจ้งบ้างไม่แจ้งบ้างเราก็ไลน์ถาม โอเค ก็หวังว่าจะออกมาอย่างสวยงามค่ะ แล้วคอกผู้ชายล่ะที่จะสร้างขึ้นเราต้องเปลี่ยนทีมช่างไหม เฮ้ย เก็บบันทึกค่ะ อันนี้ก็เป็นหลังคานะคะ ส่วนเหลือที่มีการแตกค่ะ ก็ส่วนไม่แตกขายไปแล้ว ก็ได้ตังค์แล้วนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นโครงเก่าที่เป็นสนิม เดี๋ยวลองคัดอีกทีไหนใช้ได้ใช้ อันไหนใช้ไม่ได้ก็ เอ่อ ตัดขายค่ะ ส่วนกองไม้นั้นเดี๋ยวจัดดีๆ แล้วก็เดี๋ยวประกาศขายอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นไม้แผ่นนะคะ อืม โครงเก่าค่ะ นะคะ เสาค่ะ ตอนแรกที่คุยกับช่างไว้ บอกว่าเป็น เป็นโรงเรือนที่แยก แล้วเขาก็ทำติด แล้วเขาก็ไม่บอกเรา ก็ อืม ทำใจ ก็เลยก็จะเป็นโรงเรือนใหม่ที่หลังคาสีน้ำเงินติดกับโรงเรือนเก่าที่หลังคาสีเขียวนะคะ นู่นก็บ้านผู้จัดการค่ะ หวังว่าจะออกมาสวยนะ รอช่างมาทำต่ออยู่จ้า